เปิดพรมแดน ความรู้วัฒนธรรม ผ่านดนตรี และเสียงเพลงแห่งอาเซียน ในรายการ เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพลงดนตรีวิถีอาเซียน aseanmusicways ออกอากาศทาง Thai PBS Podcast www.thaipbspodcast.com ผมอนันต์คงจากคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรมาพบปะกับทุกท่านเป็นประจำผ่านเรื่องราวของเสียงเพลงเสียงดนตรีที่เดินทางมาจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดินแดนที่มีความหลากหลายในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นผู้คนชาติพันธุ์ภาษาสังคมเศรษฐกิจการเมืองเทคโนโลยีความเชื่อศาสนาและในความแตกต่างหลากหลายนั้นเราสามารถที่จะเรียนรู้กันอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ครับ บทเพลงโหมโรงเข้ารายการวันนี้ พาร์ทเนอร์เบอร์5เสียงขับร้องของคุณคัทริยามาลศรี นำมาประเดิมเริ่มต้นรายการเพลงดนตรีวิถีอาเซียนอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้สัมผัสกับ ผลงานของครูชลธี ธารทองศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับซึ่งถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้นำบทเพลงไทยเดิมมาใช้ในการสร้างสรรค์เพลงลูกทุ่งอย่างจริงจังที่สุดนะครับ แล้วก็บทเพลงต่างๆที่ผมรวบรวมมานี้ก็ได้มีการวิเคราะห์ถึงที่มาที่ไป ถึง เหตุในการ เลือกมาใช้และวิธีการดัดแปลงให้เหมาะสมกับอารมณ์ของความเป็นเพลงลูกทุ่ง สำหรับพาร์ทเนอร์เบอร์5นั้นผมเคยพูดถึงเอาไว้ ใน EP ช่วงต้นๆที่มีตัวนอนหนู น้ำตาบ่อยนะครับแต่นั้นเป็นการ พูดถึง งานเพลงที่ คู่กันระหว่างเสียงขับร้องของฝ่ายชายและก็เสียงขับร้องของฝ่ายหญิงในท่วงทำนองเพลงเดียวกัน ซึ่งครูชลธี ธารทองใช้เพลงไทยเดิมชื่อว่าแขกสาหร่าย2ชั้น ท่อน3มาเป็นโครงสร้างของทั้งน้ำตาบ่อยและพาร์ทเนอร์เบอร์5เมื่อครั้งน้ำตาบ่อยนั้นผมเปิดเสียงของคุณพรชัยพรหมบัญชาแล้วก็เรียนว่าเสียงที่เป็นคู่ขวัญกันจริงๆนั้นก็เป็นคุณพุ่มพวงดวงจันทร์แต่ว่าวันนี้เลือกเอาคัทริยามาลศรีมาประเดิมเริ่มรายการเพราะว่าก็สนใจ วิธีถ่ายทอดวิธีการหายใจของเธอนะครับในบทเพลงนี้ซึ่งเอื้อนยากมากเลยนะครับแล้วก็ ภาษาที่ครูชลธี ธารทองท่านเขียนให้พาร์ทเนอร์คนหนึ่งเนี่ยนะครับต้อง มีความรู้สึก กดดันถูกกดทับ จากลัทธิชายเป็นใหญ่เจอชายในฝันฉับพลันยอมได้เสียวาสนาฉันมันต่ำเตี้ย เมียเขามีลูกสี่ต่ำตาไม่นานวิมานทลายยอมด้านอายหวนคืนบาคนที่คอยเจ้าขา จงเมตตาและใจเย็นๆฉันจะเป็นขวัญใจชาวบา ความเจ็บช้ำของ พาร์ทเนอร์เบอร์5คนนี้ก็รอให้บอยมาเยียวยา เราจะเดินหน้านะครับในรายการวันนี้กับบทเพลงในหมวดพอพาน จากพาร์ทเนอร์เบอร์5จะมาฟังเพลงพี่จะบวชแล้ว เสกศักดิ์ผู้คันทองครับขับร้องบทเพลงพี่จะบวชแล้วด้วยท่วงทำนองลาวต้อยตะลิ่ง เป็นเพลงไทยสำเนียงลาวที่มีความไพเราะมากเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็มี ลูกพิเศษคือการใช้ปี่มา รับร้อง ท่อนที่ร้องว่าขอกอดสักทีขอจูบสักที ก็เป็นการท้าทาย กิเลสของพ่อนาคนะครับซึ่งจะบวชแล้วก็ยังตัดคนรักไม่ขาด ความรักของเขาจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันครับพี่จะบวชแล้วเสกศักดิ์ผู้คันทองจากทุ่งทำนองลาวต้อยตลิ่งครับ
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
ออดอ้อนเหลือเกินครับพ่อนาคเสกศักดิ์ผู้กันทองพี่จะบวชแล้วยังมีขอกอดสักทีขอจูบสักทีให้คนเป่าปี่มาเป่ารับร้องนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของการบรรเลงดนตรีไทยโดยเฉพาะปี่ในซึ่งจะต้องเป่าให้ได้สำเนียงเหมือนกับการขับร้องให้มากที่สุดนะครับ ครูชลธี ธารทองใช้เพลงต้อยตลิ่งสองชั้นเป็นโครงสร้างของพี่จะบวชแล้ว ลำดับต่อไปครับพอพานเพ็ญจันทร์เพลงนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นงานโดยตรงของครูชลธีคงพูดได้ไม่เต็มปากเพราะเราทราบกันอยู่ว่ามีบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร เป็นโครงสร้างหลักของเพ็ญจันทร์อยู่แต่สิ่งที่ครูชลธีและคณะของท่านมา ถวายงานรับใช้ก็คือการตัดต่อทำนองเพลงไทย ลาวเล่นน้ำสองชั้นซึ่งมาจากลาวเจริญศรีนะครับและโสมส่องแสงสามชั้นตัดต่อพันธุกรรมใหม่ และมี เสียงของเครื่องดนตรีเครื่องเป่าอีกแล้วครับเมื่อกี้นี้เป็นเสียงปี่คือปี่ไทยนะแต่ว่าตอนนี้เราจะฟังผูหลูซื่อหรือว่าขลุ่ยน้ำเต้าปี่น้ำเต้านะฮะแล้วแต่ว่าจะเรียกว่าอะไรคือตัวกล่องเสียงของหูลูซื่อนั้นเป็นน้ำเต้าแห้งๆนะครับแล้วก็ โครงสร้างของเครื่องดนตรีอันนี้ก็จะคล้ายๆกันกับปี่ลูกแคน ผู้ที่จะบรรเลงปี่น้ำเต้านั้นคือคุณเมธวัฒน์หรือเทวันทรัพย์แสนยากร หรือคุณต๋องนะครับวงโนเวลแจ๊สผู้ที่จะขับร้องเพลงเพ็ญจันทร์คือคุณคัทริยามารศรีขอเชิญรับฟังบทเพลงที่ครูชลธี ธารทอง ทูลเกล้าถวายการตัดต่อเพลงลาวเล่นน้ำและโสมส่องแสงเอาไว้ในเพลงพระราชนิพนธ์เพ็ญจันทร์ครับ เสียงปี่น้ำเต้าของ คุณต๋องโนเวลแจ๊สหรือคุณเมธวัฒน์ทรัพย์แสนยากรนะครับก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่ง คัทริยามาศรีขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์เพ็ญจันทร์โดยที่ครูชลธี ธารทองมีบทบาทในการตัดต่อพันธุกรรมเพลงลาวเล่นน้ำและเพลงโสมส่องแสง เข้าไว้เป็น ทำนองเพลงเพ็ญจันทร์เพลงนี้ ลำดับต่อไปครับพอพานเพียงฝัน เพลงนี้ครูชลธี ธารทองใช้ทำนองเพลงที่ยอยวนมาเป็นโครงสร้างหลักซึ่งที่ยอยวนนี่ก็ปรากฏอยู่ในงานหลายชิ้นมากนะครับของครูชลธี ธารทอง ผู้ที่จะขับร้องเพียงฝันคือคุณเอกพจน์วงศ์นาคครับ
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
เพลงเพียงฝันเสียงขับร้องของเอกพจน์วงศ์นาคจากทำนองเพลงทยอยยวนสองชั้น พอผ่านไปแล้วครับคราวนี้ขึ้นฟอฟันบทเพลงเกียรติยศเพลงหนึ่งที่ครูชลธี ธารทองได้ปักหมุดความทรงจำเอาไว้ในสังคมไทย เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ที่แล้ว สวรรคต ครูได้กลั่นความรู้สึกของคนลูกทุ่งที่เทิดทูน พระเจ้าอยู่หัวออกมาในบทเพลงฟ้าร้องไห้ คุณกิติศักดิ์สายน้ำทิพย์เป็นผู้เรียบเรียงเสียงประสานแล้วก็มีการบันทึกการขับร้องของนักร้องมากมายผ่านทาง Workpoint นะครับ เพลงนี้อาจจะไม่ได้บอกว่าใช้ทำนองใดเป็นพิเศษ แต่โดยภาพรวมโดยอารมณ์ความรู้สึก เป็น สิ่งที่เป็นไทยอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เราได้ยินเสียงของเครื่องดนตรีไทยมากมายทางในส่วนของราชสำนักและภูมิภาคผ่านบทเพลงฟ้าร้องไห้เพลงนี้ครับ
สวรรค์
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
บทเพลงแห่งความทรงจำครับฟ้าร้องไห้งานของครูชลธี ธารทองซึ่งได้เรียนในตอนต้นแล้วว่า คงไม่อาจจะมา เอาทำนองใดทำนองหนึ่งของเพลงไทยเดิมเป็นตัวตั้งแต่ด้วย อารมณ์ความรู้สึกหรือที่เราเรียกกันว่า feeling เนี่ยนะครับมีความเป็นไทยอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว กลุ่มนักร้องที่มาร่วมกันขับร้องเพลงเพื่อถวาย ราชสักการะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ที่ผ่านมานั้นก็เป็นนักร้องที่อยู่ในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของเราทั้งหลายด้วยนะครับ จาก For Fun มาที่พอสำเภาครับ จะเปิดให้ได้รับฟัง2เพลงต่อเนื่องกัน ภรรยาพันโทและภาสิทธิ์สอนใจ ภรรยาพันโทนั้นจะเป็นการขับร้องคู่กันระหว่างคุณสายันสัญญาและคุณแววมยุราใช้ท่วงทำนองสร้อยสนตัดสองชั้น และเพลงภาสิทธิ์สอนใจจะเป็นเสียงขับร้องของพระเอกลิเกนพรัตน์ไม้หอมนะครับโดยที่มีทำนองแหล่พื้นบ้านเข้ามา อยู่ในการเล่าเรื่องราวของภาสิทธิ์สอนใจ เสียงซอเพราะๆนั้นเป็นฝีมือของคุณชัยภักดิ์ภัทรจินดาศิลปินศิลปาธรครับรับฟังภรรยาพันโท และภาสิทธิ์สอนใจครับ สองบทเพลงพอสำเภาผ่านไปแล้วนะครับภรรยาพันโทสายันสัญญาแววมยุราขับร้องร่วมกันใช้ทำนองเพลงสร้อยสนตัดสองชั้นและที่เพิ่งจบลงไปคือภาสิทธิ์สอนใจเสียงขับร้องของพระเอกลิเกชื่อดังนพรัตน์ไม้หอม มีทำนองเพลงแหล่ปรากฏอยู่ในนี้นะครับการเรียบเรียงเสียงประสานนั้นเป็นฝีมือของครูประยงชื่นเย็นและทราบว่าเสียงดนตรีไทยที่ใช้บันทึกเป็นฝีมือของคุณชัยภักดิ์ภัทรจินดาศิลปินศิลปธรครับ จากตัวหนังสือพอสำเภาคราวนี้จะมาเป็นหมวดมอม้าซึ่งแน่นอนว่าก็มีมากมายเกินพื้นที่ของเพลงดนตรีวิถีอาเซียนใน EP นี้แล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามเราอยากจะบันทึกทุกสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาของครูชลธี ธารทอง ผ่านทางรายการตรงนี้ ก็อยากจะเริ่มต้นนะครับในลำดับต่อไปนี้คือมนต์รักกาสลองสายันสัญญาขับร้องทำนองเดิมของมนต์รักกาสลองนั้นคือลาวดวงเดือนแปลง หลังจากนั้นครับจะฟังเสียงสายันในหมวดมอม้าอีกเพลงหนึ่งคือ มนต์เรียกขวัญ สายันสัญญาขับร้องด้วยทำนองเพลงแขกปัตตานี และไหนๆก็ไหนๆครับต่อท้ายเลยกับ มีแฟนหรือเปล่าคราวนี้เป็นเพลงทำนองอนูสองชั้น สายันสัญญารับเหมาร้องทั้ง3เพลงครับ มนต์รักกาสะลองมนต์เรียกขวัญมีแฟนหรือเปล่า
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
3บทเพลงสายันสัญญาเหมารวดนะครับเราเริ่มจากมนต์รักกาสะลองซึ่งครูชลธี ธารทองนำลาวดวงเดือน แบบประยุกต์แปลงเนี่ยนะครับมาใช้เป็นโครงสร้างของมนต์รักกาสะลองเพลงกลางนั้นคือมนต์เรียกขวัญเสียงขับร้องของสายันเจ้าเก่าทำนองเพลงแขกปัตตานีและที่เพิ่งจบลงไปนี้นะครับมีแฟนหรือเปล่าสายันสัญญาขับร้องเหมือนเดิมทำนองเพลงคืออนูสองชั้นถ้าฟังต่อเนื่องกันมาตั้งแต่เอามนต์เรียกขวัญก็ได้นะครับมาถึงมีแฟนหรือเปล่าเนี่ยก็จะรู้สึกเวียนหัวอยู่เพราะว่า ข้าม เรียกว่าโหมดเสียงหรือกลุ่มเสียงของเพลงไทยเดิมเนี่ยอย่างจริงจังมากๆนะครับคราวนี้มาปิดท้ายกันจริงๆแล้วกับแม่ดอกสมพอครับเป็นบทเพลงที่สายันสัญญา ใช้ร้องโต้กับเรียมดาราน้อยนะครับซึ่งผมเปิดพ่อดอกตำแยไปแล้วแม่ดอกสำพอใช้ทำนองเพลงลาวกระทบไม้สองชั้นซึ่งเป็นทั้งเพลงบรรเลงรับร้องไปจนถึงเพลงประกอบรำที่เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ มาพบกับเพลงดนตรีวิถีอาเซียนภูมิปัญญาของครูชลธีได้ใหม่ใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways